สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรพลสามศรีชื่อเล่นฟิล์ม ผมเรียนอยู่คิงแมทสาขาเชียงราย วันนี้ผมจะมานำเสนอการแก้โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาข้อนี้มาจากหนังสือการแก้โจทย์ปัญหาป.2 โจทย์ปัญหาโดยการสร้างประโยคสัญลักษณ์ละคนหน้าที่ 26 ข้อ 5 โจทย์มีอยู่ว่า เด็ก 10 คนเล่นเป่ายิงฉุบ โดยมีเด็กเลือกกรรไกร 3 คน เลือกค้อน 2 คน และที่เหลือเลือกกระดาษ จงหาว่าจำนวนนิ้วมือที่กางออกมีกี่นิ้ว ก่อนอื่นเราควรหาก่อนนะครับว่าเด็กๆออกอะไรบ้าง ออกกรรไกร ค้อน กระดาษ เลือกกรรไกรมีเด็กเลือก 3 คน ค้อน 2 คน เลือกกระดาษโจทย์ไม่ได้บอก แต่เราหาได้จาก 10 ลบวงเล็บ 3 บวก 2 วงเล็บเท่ากับ 5 คน ต่อมาโจทย์สนใจจำนวนนิ้วที่กางออก เพื่อนๆเคยเล่นเป่ายิงฉุบใช่ไหมครับ ถ้าเราออกกรรไกร จะมี 2 นิ้ว แต่มีเด็กเลือก 3 คน เราก็จะเอา 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 นิ้ว เลือกค้อนจะไม่มีนิ้วเลย แต่ มีเด็กออก 2 คน ก็คือ 2 คูณ 0 เท่ากับ 0 นิ้ว สุดท้ายเลือกกระดาษจะมี 5 นิ้ว ก็คือ 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 นิ้ว แล้วเราก็เอาจำนวนนิ้วทั้งหมดมารวมกันก็คือ 25 บวก 6 เท่ากับ 31 นิ้ว คำตอบคือ 31 นิ้วนะครับ โจทย์ง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับ